ภัยรายวันโดยสุคนธ์ ชัยอารีย์ ตอน สังคมคนตอแหล เห็นด้วยคล้อยตามความคิดเห็นของท่านดร.ปวิน ชัชวาลพงศ์พันธ์ นักวิชาการจากวิทยาลัยเกียวโต โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กระบุว่า สังคมไทยนี่ตอแหลทุกเรื่อง แล้วยกตัวอย่างข่าวหนุ่มวัย 26 ปี ปล้นทองและสังหารคนอย่างเลือดเย็น แต่ทั้งสื่อและครอบครัวพูดแบบเดียวกัน น้องเป็นคนดี ไม่เคยมีพฤติกรรมใช้ความรุนแรง เมื่อไหร่จะหยุดเสนอข่าวแบบนี้สักที ท่านคงชี้ไปถึงสื่อ ย้ำถึงสื่อมวลชนทั้งช่องหลักและหลายช่อง ที่ชอบนำเสนอข่าวประเภทนี้อย่างต่อเนื่อง กลายเป็นแบบอย่างที่ไม่งาม ขายข่าวกิน โดยมองข้ามผลกระทบต่อสังคม คนทำผิดอย่างเหี้ยมโหด กลับสะท้อนในแง่ยกความดีมาปิดความไม่ดี ท่านหยิบยกในต่างประเทศ เมื่อเกิดข่าวแบบนี้เขาจะไม่นำมาเสนอ ข่าวฆาตกรเป็นคนดี มีแต่ประเทศสารขัณฑ์นี่แหละ ขายข่าวไม่ดีคนชอบติดตามมากกว่าข่าวดีมีประโยชน์ต่อตนเองและส่วนรวม รวมๆแล้วสื่อนำเสนอข่าวประเภทใช้ความรุนแรงโหดเหี้ยม ฆ่าเชือดคอพ่อแม่ด่าพ่อล่อแม่ ประเภทเอาเรื่องนิยายน้ำเน่ามาเล่าเรื่องเป็นตุเป็นตะมอมเมาประชาชน มีแต่เรื่องไร้สาระในสังคมคนตอแหล กลายเป็นสินค้าข้างถนนที่คนทั่วไปชอบบริโภคจนเสพติดเหมือนคนติดยา ไม่มีหน่วยงานไหนหรือคนนอกสายตอแหลกล้าแตะ เพราะพวกเขาเป็นพวกเทวดาหรือไง ก็บอกไปแล้วว่าเห็นด้วยและคล้อยตามความคิดเห็นที่ท่านกล้าสะท้อนให้รู้สึกรู้สาไว้ในสังคมหลากหลายความคิดในสิ่งไม่ดี ว่าก็ว่ากันเถอะ สังคมไทยใช่จะมีคนตอแหล แค่คนเสพสื่อน้ำเน่าในสภาอันทรงเกียรติ ก็สร้างนิยายน้ำเน่ามาเสนอ ชาวบ้านก็ชอบไม่ใช่หรือ สุคนธ์ ชัยอารีย์ สืบจากข่าวรายงาน
สนับสนุนโดยปุ๋ยเคมีตราราชสีห์มงกุฎปุ๋ยคุณภาพดี คู่เกษตรกรไทย ผลิตโดยเกรียงไกรเคมีคอน สนใจติดต่อตัวแทน หรือร้านจำหน่ายปุ๋ยใกล้บ้านท่าน หรือโทร 0954605580